ป๋า เดี๋ยวไฟจะไหม้สายยางแล้ว ร้อนครับ เดี๋ยวถ้าดึงสายไอ้นั่นคืน <laughs> นอนเข้าได้เลย โอ้ยโทรศัพท์กันยังฮ้อนครับ สุดยอด ผมต้อง ฉีดน้ำใส่หน้าจอแล้ว เยอะ ร้อนจริงๆครับโอ้ยคุมสถานการณ์ได้แล้วทีนี้เราเข้ามาได้แล้ว
นั่นเขาเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะ
นี่ผมฉีดน้ำ
โอ้ผมเป็นตาย่าน
ไว้แล้วครั้งหนึ่ง เหยียบตาย
แล้วก็ลงบัดนี้
คุณบ่ อุ้ย
มันหมดแล้วนั่นละ ได้รับแล้วนี่
ลืมเอาแว่นมาครับ แบบนี้ต้องมีแว่นไว้ประจำอยู่ที่วัดตลอดหรอครับ เวลามาดับไฟ จะได้มีแว่น
กูดับเพลิงหมดแล้ว
นี่ผมใส่ชุด พี่พงเทพนะครับนี่ ใส่เสื้อพี่พงเทพครับ อุ้ยมันสิยากหยังถ้าเฮา ซอยกัน โอ้ เอา ทางเทิงก็คุมแล้วล่ะครับ คุมสถานการณ์แล้ว อย่าให้มันผ่านจุดนี้นะครับ ระยะดูแลคนละ30 เมตรครับ ของผมนี่จะผ่านแล้วเหลืออีก10 เมตรนี่ครับ จับภาพได้ไม่ได้ก็ขอลดน้ำไปด้วยนะครับ โอ้ย นี่ เดี๋ยวต้นไม้มันสิตายครับ มันจุดโนนครับ ข้างบน หลายคนครับเนี่ย โอเคบอ สุดแล้วสุดแล้ว สุดแค่นั้น เหลือแต่จุดนั้นครับ จุดที่จะเข้าวัดผาแอก หมดแล้วครับผมจัดการเอาอยู่แล้วครับนี่ น้ำที่ผมลดไว้นะครับ อันนั้นฉุกเฉิน เคลื่อนที่หน่วยเคลื่อนที่ได้ไกลครับ สำหรับผมเคลื่อนที่ได้แค่ ดูแค่ประมาณ30 เมตรนะครับ จุดนี้ครับผมเอาอยู่แล้ว ครับไฟป่า วันนี้มา1 2 3 4 5 6 6 คนนะ